สวัสดีด้วยนะครับผม สวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook และก็ชาว YouTube ครับ วันนี้มาเจอ เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด ครับปั่นนา
ไม่รู้เลยตัวตัวแปดแปดอ่าเจ็ดห้า
ศูนย์แปด
แปดแปดแปดโบเก้าแปดมีเทอร์โบเออห้ามีเทอร์โบ
โอ้โหลงปั่นนาไม่กลัวจมเลยครับ
ตัวนี้ ก็อยู่บ้าน
แม่ใหญ่ๆ
ลงน้ำ ลงน้ำมาเลยดู ลงทดลองอันเนี้ย
งานงานแรกไหมป๋า งานแรกเลยไหมลงน้ำเนี่ย
งานแรกงานสองงานสองแล้วเนี่ย
งานสองแล้วโอ้
ลองดูลองดู
ลองดู
โรตารี่ เมตรยี่ไหมสองเมตรยี่
โอ้โหตลอดตอรี่สองเมตรยี่ครับ ลองดูเลย
มันที่แรกเอามาปั่นแปดแปดอ่าก็เลย ก็เลยเปลี่ยนสิบเลยนะ
นี่ครับเขามาปั่นนาผมก็จะมาปั่นนาเหมือนกันนะทุกคน วันนี้ก็จะปั่นนา
เมตรยี่ก็เปลี่ยนพวงนะ หรือเป็นพวง เมตร
สิบเอ็ดพวง
เมตรพวงครับเพราะตัวนี้มันจะทำใหญ่กว่าเออตามจะทำใหญ่กว่ารุ่นเก่า ตัวนี้มาตรฐานกว่าครับ
อือฮะ
เจ๊ขาเอาสิบ อ่า เราสี่ห้าปีสองศูนย์ห้าด้วย
โอ้ มาครับมาดูความแรงของเขาหน่อย
สุดยอดอ่ะ ลองดู
เขาว่าลองดูนะครับผม คันใหญ่ๆอย่างนี้ส่วนมากเขาจะไปทำไร่อ้อยนะครับอันนี้เอามาลงนา อ่า จมก็แมคโครอย่างเดียวอ่ะ จมก็แมคโครอย่างเดียวอ่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องสี่สูบ Direct Injection นะครับผม ก็เป็นกินระบบเกียร์นี่ก็ Hydraulic Jacktle ครับเดินหน้าถอยหลังโดย ไม่ต้องหยุดรถแล้วก็ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับผมสามารถใส่เกียร์ได้เลยครับสำหรับเดินหน้าถอยหลังนะครับผม สำหรับเกียร์หลังนี่ต้องอ่าเหยียบคลัตช์ตลอดนะครับ อันนี้สิบสองเกียร์ไหม สิบสองเนาะ ทรงเขาก็เหมือนอ่า เอ็ม เก้าแปด เลยนะครับผม ลักษณะ ป๋าบอกว่าลองดู น้ำหนัก อ่า หนักนะครับสำหรับรถใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผม อันนี้เขาน่าจะปั่นโลหกนะครับ ไม่รู้ว่ารอบ พี ที โอ นี่น่าจะ ห้าพันห้าร้อย กว่ารอบหรือเปล่าเนี่ย ดูฟังเสียงเครื่องครับ เสียงเครื่องประมาณนี้น่าจะ สองพันห้าร้อย ไม่ขาดครับ รอบเครื่อง นี่ครับโซนนี้ก็เริ่มแล้วครับ เก็บเกี่ยวเสร็จก็ทำนาต่อครับ แต่ส่วนมากโซนนี้เขาก็จะปลูกข้าวโพดและสนเยอะนะครับผมนานี่สนน้อยครับ เขาบอกว่าผล ผลกำไรอ่ะได้ครึ่งต่อครึ่งครับสำหรับปลูกข้าวโพดนะครับผม อันนี้ก็ ไม่รู้นะ อันนี้ก็ได้ยินเขาพูดมาครับ เละดีจังเลยอ่ะ ฟังเสียงเครื่องดิโอ้ มาแล้วครับ เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด แม่ผมก็เพิ่งถ่ายครั้งแรกด้วยเพิ่งเห็นตัวเป็นๆครับสำหรับ เอ็ม เก้าห้า นะครับผมส่วนมากที่ผมเคยถ่ายก็เป็น เอ็ม เก้าแปด เอ็ม หกสอง นะครับผม ถ้าจมนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับรถดึงไม่ขึ้นแน่นอนต้องมาโคครับ <laughs> ไปครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ อ๋อเหรอ